แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนจากผู้สมัครหรือว่าผู้ที่ มีข้อสงสัยในเรื่องของการทุจริตการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ยังไม่มีมานะคะ แล้วก็บางพื้นที่ก็อาจจะมี ดูเหมือนจะรุนแรงนะคะ แต่ก็ ก็ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนอะไรเข้ามานะคะ ก็ถือว่าตอนนี้ยังมีความพร้อมแล้วก็อบต.เองก็ยังมีการรายงานต่างๆเข้ามาก็ยังไม่มีปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะ ก็ถือว่าการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดกระบี่ยังมีความพร้อมเป็นอย่างมากค่ะ
เราได้มีการตั้งเป้าไหมครับว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณเท่าไหร่
คาดว่าน่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นอบต.เองนะคะ ในส่วนของอบต.แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ร่วมกันรณรงค์นะคะ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้มาใช้สิทธิ์นะคะ ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับอ่าเราพอทราบว่าสาเหตุที่เขามาใช้สิทธิ์กันเยอะเนี่ยมันมามาจากอะไรก็คือ
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นองค์กรที่มีความใกล้ชิดกับในพื้นที่นะคะ กับประชาชนมาก แล้วก็ผู้สมัครส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นของผู้สมัครในตัวเองกับคู่แข่งนะคะ ก็เป็นเหมือนญาติพี่น้องกันนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้ชิดประชาชนมากนะคะ ก็ถือว่าประชาชนอาจจะแบบ การไปหาเสียงของผู้สมัครเป็นการกระตุ้นให้ผู้มาใช้สิทธิ์นะคะมีการออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อให้เลือกคนที่เขาคิดว่าเป็นคนดีเข้ามาบริหารองค์กร องค์การบริหารส่วนตำบลของเขานะคะ
ในส่วนมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ครับแต่ละหน่วยเลือกตั้งนี่มีการจัดวางยังไง
ค่ะ ก็ส่วนนี้ส่วนกลางก็ได้มีการกำชับมานะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง รวมถึง คณะกรรมการโรคควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดกระบี่ด้วยนะคะ อันนี้เราก็ดำเนินการเป็นเหมือนกับตามมาตรการอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน่วยเลือกตั้งนะคะ ถือว่ามีความพร้อมนะคะ เนื่องจากว่าจะเรียนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทราบด้วยนะคะ ว่าในหน่วยเลือกตั้งของเราก็มีมาตรการนะคะ เช่นก่อนที่จะเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งนะคะ ก็จะต้องมีการ ล้างเจลนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเข้าพื้นที่ในหน่วยเลือกตั้งนะคะ หลังจากที่สัมผัสกับทุกสิ่งก็จะต้องล้างเจลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคูหาพิเศษสำหรับผู้ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ เพื่อที่จะเป็นกรณีพิเศษไว้ให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ ส่วนกลางก็ได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยเลือกตั้งนะคะ ต้องจัดเเป็นกรณีพิเศษไว้ให้กับผู้ที่มีอุณหภูมิสูงตรงนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเคลื่อนย้ายหีบบัตรจากหน่วยเลือกตั้งมาเนี่ยคาดว่าอาจจะบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหรือน้ำท่วมนี่เรามีมีความพร้อม
ส่วนใหญ่เท่าที่สำรวจนะคะ ก็ถือว่ายังมีความพร้อม แล้วก็ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมีการประชุมซูมเพื่อติดตาม การเตรียมความพร้อมของแต่ละอบต.ว่ามีปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใดหรือไม่นะคะ ในส่วนของคาดว่าถ้าจะมีฝนตกอะไรเนี้ยนะคะ ก็ ก็ได้กำชับไปกับทุกอบต.แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่คาดการณ์ว่าน่าจะมีการรายงานผลการต่างๆนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีถึง สี่สิบหก แห่งนะคะ ก็คาดว่าไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ อันนี้ก็ขอให้ทางอบต.แต่ว่าให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคือรอบคอบรัดกุมที่สุดนะคะ
ครับมีผู้สมัครนายกและสมาชิกกี่อย่างกี่คนครับตรงนี้
ในส่วนของสมาชิกนะคะ ก็จะมีผู้สมัครทั้งหมดนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็ประกาศไม่รับสมัครนะคะ จำนวน ห้า คนนะคะ ในในส่วนของ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะคะ ก็จะมีจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ประกาศไม่รับ หนึ่ง คนค่ะ